สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Team Go Home นะครับ ตอนนี้ทีมอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ BYD เอ็ม หก นะครับ เป็นตัว Extended นะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปสุดนะครับ วิ่งได้ไกลสุดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงชอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็เป็นสไตล์แบบ เอ็ม พี วี นะครับ จะดูว่านอนได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ ก็หลายคนก็จะเห็นแล้วก็อาจจะคุ้นชินกับแท็กซี่ในบ้านเรานะครับที่หรือ BYD อี หก นะ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆอะครับไอตัวเนี้ยพื้นฐานของตัวแรกของเขาเลยคือ BYD Song Max นะครับ เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย Turbo นะครับถ้าในส่วนของตัวนั้นนะ แล้วก็มีส่วนของ พันห้าร้อย Plug-in Hybrid พอเอามาขายไทยปุ๊บอ่ะหรือตลาดเอประเทศใกล้เคียงบ้านเรานะแบบพวกมาเลเซียหรืออะไรเงี้ยครับหรือสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้ชื่อว่า อี หก อันนี้ข้อมูลคร่าวๆพอรู้มาบ้างนะ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเข้าใจง่ายๆคือไอเนี้ยพื้นฐานมาจริงๆอ่ะคือรถสันดาปมาบ้านเราปุ๊บอ่ะตัวแรกที่มันมาคือ BYD อี หก อี หก นี่คืออะไรก็เป็นทรงประมาณนี้แหละ แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของฟรีหรือแท็กซี่หรืออะไรเงี้ยครับแต่พอเป็นตัว เอ็ม หก เนี่ย เอ็ม หก ก็จะเน้นในเรื่องของการใช้ในครอบครัวซะมากกว่า หรือว่าแต่เอาจริงนะก็สามารถเอาไปวิ่งแบบ Grab วิ่งแท็กซี่ได้นะนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปละเดี๋ยวไปดูกับด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้าครับก็จะเป็นในส่วนของโลโก้ BYD นะนี่จะเป็นสีแบบเงินๆนะครับเป็นรอยแบบรอยนิ้วมือง่ายมากอ่าแล้วก็มีกล้องหน้านะครับเอ่อแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์นะดูจากอันนี้น่าจะไม่มีเซ็นเซอร์นะแต่เอาจริงๆก็ดูจากกล้องได้แหละแล้วกล้องก็ชัดอยู่นะครับอ่าแล้วก็มีการตกแต่งแบบพวก piano black อ่าแล้วก็มีช่องระบายอากาศ air curtain นะฮะมีตกแต่งโครเมียมนะครับไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสว่างใช้ได้นะสองคุ้มเนี่ยไออันแรกเนี่ยอันนี้จะเป็นไฟสูงนะถ้าจะไม่ผิดนะแล้วเนี่ยเป็นเลนไฟไฟต่ำปกตินะครับรถที่เราเอามาเนี่ยเป็นสีขาวนะครับมันมันก็ดูสวยนะเออแต่ความจริงถ้าเป็นตัว Extended นะครับตัวที่เราเอามารีวิวเนี่ยจะมีอยู่สี่สีสีขาวสีดำนะครับแล้วก็สีโอ้สีออกน้ำเงินแล้วก็สีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลหรือเปล่าไม่เชิงนะสองล้อเนี่ยนะครับล้อก็จะได้ล้อ สิบเจ็ด นะครับขนาดจะอยู่ที่ สอง สอง ห้า พับ ห้า ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับตัวล้อเนี่ยเป็นล้อ two-tone นะเป็นสีดำแต่กับสีเงินนะครับยางที่ได้มาก็เป็นยาง จี ที นะครับตรงข้างๆก็จะเป็นแบบฮับออโต้นะเราล็อกเนี่ยนี่นะครับเราก็ปลดล็อก นี่ทรงกุญแจก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะมีทั่วไปล็อกกดล็อกนะครับเปิดฝาท้ายกดสองทีนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นปุ่ม start นะอ่าแล้วก็ส่วนของกระจกเนี่ยก็จะมีกล้อง เอ ดี เอ นะ keyless จะมีแค่สองจุดนะอ่าการใช้นะครับก็นี่คือล็อกกดปุ่มกดปุ่มเดียวนะแล้วก็ปลดล็อกนะ นี่เปิดมาก็เป็นประมาณนี้นะครับจะมีในเรื่องของ แกลิ้นชักนะครับ ก็สามารถเก็บของได้เก็บเอกสารอะไรได้นะครับตัวนี้ก็เป็นวัสดุ soft นะครับนี่ก็หนังลายไม้นะแต่เป็นพลาสติกนะไม่ใช่ลายไม้จริงนะฮะประมาณนี้เบาะปรับไฟฟ้าสี่ตำแหน่งนะครับ นี่อันนี้ส่วนของด้านหลังนะเบาะสามารถปรับเลื่อนได้นะครับหรือพับเบาะได้นะ อันนี้ก็เหมือนแบบเราจะขึ้นไอ้นี่นะครับ มันก็เลื่อนได้นะเลื่อน ไม่ชัวร์นะว่าต้องทำยังไงนะ นี่หรือเปล่าอ่า กดอันนี้ถึงจะพับเบาะได้แต่ต้อง ใช้สองมือนะครับ นี่ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไปเนี่ยเนี่ยก็ ก็เรียบเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปถ่ายฝั่งนู้นด้วยดีกว่า อ่าขนาดของล้อหลังเนี่ยก็ขนาดเท่ากันนะสอง สอง ห้า พับ ห้า ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับนี่ล้อหลังเป็นดิสเบรกนะครับดูจากไอ้นี่ดิรถมันยาวนะไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะแบบแบบเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับก็คือไฟแบบเรียงยาวอะไรอย่างงี้นี่โลโก้ BYD สัญลักษณ์ BYD เอ็ม หก นะครับแล้วก็มีเขียนว่า อี วี นะแต่เซ็นเซอร์ท้ายเนี่ยเซ็นเซอร์ท้ายจะมีอยู่สี่จุดนะครับเปิดมานะครับ นี่ที่ก็ลาบประมาณนี้เลยนะบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวเจ็ดที่นั่งนะครับไม่ใช่หกนะตรงนี้ครับก็จะมีในเรื่องของพวกกระเป๋าอะไรอย่างงี้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบบเก็บพวกสายชาร์จไอ้สำรองอะไรเงี้ยครับเออแต่สายชาร์จอีกอันหนึ่งอยู่บ้านผมครับผม <laughs> ผมเก็บไว้ชาร์จรถคันนี้ไง นะ <laughs> ครับแต่ว่าก็จะมีส่วนของนี่ครับ วี ทู แอล นะครับ Vehicle to Load นะก็คือเอาไอ้เนี่ยเสียบที่ตัวรถปุ๊บอ่ะตรงนี้ก็สามารถเป็นปลั๊กได้นะครับสามารถใช้งานได้เวลาเราออกแคมป์หรืออะไรเงี้ยครับที่ก็ดูกว้างเรียบใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เปิดมาครับเปิดมาก็จะเป็นในส่วนของน้ำยาตัวสายยางฉุกเฉินนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราจะลองนอนกันดูนะครับนอนสบายใช้ได้เลยนะเนี่ยถ้ามีผ้าอะไรมานอนแบบปิดท้ายเปิดแอร์นอนโอ้โหสบายแน่นอนนะครับ สบายสบายนะครับอ่าแล้วก็ส่วนของตรงนี้ก็สามารถดึงมาได้นะ นี่พอดึงปุ๊บที่ก็จะนี่น้อยลงเลยนะ อ่า แอปแต่ก็นะมีดีกว่าไม่มีนะนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ก็น้อยหน่อยนะ นี่ปิดก็ปิดไฟฟ้านะครับราวหลังคานะครับก็มีมาให้นะเป็นสีเงินนะอ่าแล้วก็จะมีส่วนของเสาสัญญาณครีบฉลามนะครับแล้วก็มีกระจกนะครับแต่ไม่สามารถเปิดได้นะฟิกไว้เลยนะครับแล้วส่วนของตัวชาร์จนะครับก็เปิดออกมานะครับ นี่ นี่ครับส่วนของตัวชาร์จนะครับก็จะเป็นแบบ ซี ซี เอส Type ทู นะครับก็ส่วนของตัว ดี ซี เนี่ยจะรองรับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลวัตต์แล้วก็ตัวแบตเนี่ยแบตจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราลองนั่งเบาะหลังก่อนก่อนเนาะก็ไหนๆมันก็อันนี้ละไม่ดิเดี๋ยวเราเอานี่ขึ้นมาดีกว่า นี่ใช่ไหมเราจะจะไอ้นี่ก็ นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับขึ้นมามันก็ดูนั่งสบายเนี่ยมันดูนั่งสบายอยู่นะเบาะก็เป็นเบาะสีน้ำตาลเป็นหนังนะนะครับที่วางที่วางของไม่มีนะมีแค่ที่วางแก้วน้ำนะครับนี่ก็มีลำโพงให้นะครับที่จับก็มีให้เช่นกันนะอืมแต่ว่าตรงนี้ปรับระดับไม่ได้ปรับได้แค่คู่หน้าแต่ปรับได้แค่คู่หน้านะตัวส่วนของตัวสายรัดเข็มขัดเนี่ยนะครับแล้วดู บริเวณขาก็พอได้นะ อันนี้คือไม่ได้เลื่อนนะมีแค่เลื่อนฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็นั่งก็นั่งสบายนะครับ สบายเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลงไปดูเบาะแถวสองกันต่อนะครับ มาครับ มาลองนั่งเบาะแถวที่สองกันต่อนะครับก็เข้ามาเลย ด้านคนนั่งเบาะหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวเจ็ดที่นั่งนะครับ แต่ไม่ได้เบาะกัปตันซีทนะครับ ตัวเบาะนี้ก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเราเล่นไว้ดีกว่า แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นหนังนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบตกแต่งลายไม้นะครับ แต่ไม่ใช่ไม้จริงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังเช่นกันนะครับ กระจกก็จะเป็นกระจกออโต้สี่บานนะครับ เหมือนกันนะ ก็คือออโต้สี่บานนั่นแหละ ช่องแอร์ก็มีให้ครับ ช่องไฟส่องสว่างก็มีให้ แล้วก็ส่วนของนี่ที่เก็บพวกวางสามารถวางพวกโทรศัพท์อะไรได้นะครับ ช่องเก็บเอกสารนะครับ มีเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของพัดลมนะครับ ปิดเปิดอะไรได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นช่องวางโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถเสียบตรงนี้ได้นะครับ มีทั้ง ยู เอส บี เอ แล้วก็ ยู เอส บี ซี นะครับ นี่ครับก็มี ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็ช่องวางของนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเขียนว่า Build Your Dream นะครับ แล้วก็อักษรย่อ บี วาย ดี นะครับ การนั่งอะไรเงี้ยนี่นั่งสบายนะ เป็นรถที่ออกแบบมาแบบเน้นสบายมากเลย <laughs> นะครับ ก็ทรงก็จะไม่ได้เป็นแบบ เอส ยู วี อะไรขนาดนั้นนะ หรือทรงแบบซีดานอะไร ก็ทรงก็ก็อย่างที่รู้กันเนาะว่าเป็นรถแบบเน้นใช้งานแบบครอบครัวนะครับ หรือขนของเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ผมว่าขนก็ขนได้เยอะอยู่นะ การนั่งอะไรก็สบายนะ ก็ถือว่าโอเคเลย ผมว่าผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ที่มาลองนั่งอะไรอย่างงี้น่าจะชอบนะ รถก็ออกแบบมาจุดนั้นด้วย ก็คือแบบตอบโจทย์ได้ทุกวัยเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเบาะด้านหน้ากันต่อครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของคนขับกันต่อนะครับ นี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ก็จะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ นี่ก็เป็นหนัง นี่ก็เป็นหนังนะครับ กระจกออโต้สี่บานนะครับ แล้วก็ตัวห้ามกระจกก็มีให้นะครับ ตัวล็อกปลดล็อกก็มีให้ พับกระจกก็มีให้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือตัวห้ามกระจก อ่า ในเมื่อมันเป็นรถครอบครัว ไหนดูซิ มีไหม นี่ มี มี มีด้วยนะ อ่า มันเป็นล็อกปุ๊บ นี่ก็จะง่ายเลยนะครับ แต่พออันนี้ปุ๊บ มันก็จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ปรับไฟฟ้า หก ตำแหน่งนะครับ ส่วนของคนนั่งเป็น สี่ ตำแหน่งนะครับ เฉพาะตัว Extended นะ ตัว Dynamic ก็จะเป็นแบบเบาะปรับธรรมดา ข้างในก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเหยียบเบรกกับปุ่ม Start กันก่อนนะครับ เหยียบเบรก กับปุ่ม Start นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเบาพัดลมก่อน โอ้โหพัดลมเห็นมันเป็นสองฝั่งแบบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเป็น dual zone นะโซนเดียวนะครับ หน้าจอเนี่ยหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ สามารถปรับ ปรับแบบแนวตั้งได้แนวนอนได้นะครับ แต่เวลาใช้ Apple CarPlay ต้องเป็นแนวนอนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะบอกในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ว่าภายในรถ หก ภายนอก สี่สิบเอ็ด นะครับนะครับกรองอากาศนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นการตั้ง ตัวข้างแอร์นะครับ เบาะนั่งนะครับ หน้าต่างนะครับ นี่การแจ้งเตือนอัจฉริยะนะครับ นี่ก็สามารถปรับเสียง แต่ว่ามันกดไงก็ไม่รู้นะ นี่ก็จะสามารถปรับในเรื่องของการ regen เบรกนะครับ หรือว่าโหมดแสดงระยะวิ่งคงเหลือนะครับ อ่า การตั้งค่าชาร์จนะครับ ในเรื่องของพวงมาลัยนะครับ เวลาแบบเราหมุนอะไรเงี้ย มันจะสปอร์ตมันก็จะ แล้วก็ระบบช่วยเบรกนะครับ ก็เหมือนเป็นการเหยียบเบรกเนี่ย อ่า ว่าให้แป้นมันยังไงนะครับ อืม อันนี้ก็ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็มี อันนี้ก็คือ ไอ ซี ซี คือระบบมันเยอะมากอ่ะ อ่า มีแบบสปอร์ตอะไรนี้นะครับ ระบบช่วยจอดนะครับ อ่า ระบบช่วยรักษารถช่องทางเอเลนถนนอะไรเงี้ยครับ อ่า เอ่อ ไอ ซี ซี ก็น่าจะเป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะ อ่า เอาแบบภาษาเข้าใจง่าย Adaptive Cruise Control ที่แบบคุมพวงมาลัยด้วย อ่า ใช้คำนี้ดีกว่า น่าจะใช่นะ คือระบบเขาเยอะมากจริงครับ ปรับตัวแทบไม่ทันบอกเลย <laughs> อันนี้นะครับก็ในเรื่องของพวก Bluetooth Apple CarPlay ตั้งค่าเครื่องเสียง ลำโพง อะไรเงี้ยครับ คือแบบแทบจะเป็นแบบแท็บเล็ตเครื่องนึงเลยอ่ะ อ่า นะครับ คือจอเขาเนี่ยลูกเล่นเยอะมากนะ มี map มาให้นะครับจากโรงงาน แต่อันนี้ผมไม่รู้นะว่าต้องทำยังไงนะ Spotify มันก็มีมาให้ Android Auto Apple CarPlay อันนี้เป็นแบบ wireless นะครับ แล้วก็กล้องรอบคัน ดูสิ เอาจริงๆนะ กล้องอ่ะ ชัดมากนะ เออ ถือว่าชัดนะ อ่า แล้วก็สามารถดูได้แบบ แบบแนวตั้งก็ดูได้ นะครับ นี่ เออ แต่มันก็ดูได้หลากหลายกว่าเดิมนะ นี่กระจกก็เป็นแบบ ไม่ใช่ตัดแสงออโต้นะ ตัวกระจกนะครับ ก็สามารถเปิดปิดไฟได้นะ แล้วมีช่องเสียบเสียบพวกนำบัตรอะไรอย่างนี้ได้นะครับ หรือบัตรจอดรถนะครับ ดึงมา ไม่สามารถดึงได้นะ นี่ที่เก็บแว่นตามีมาให้ไฟนะครับ เป็น แอล อี ดี ตอนเปิดแบบเนี่ย คือสว่างทั้งคันเลย นะครับ นี่มีเหมือนกันนะ นี่ มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบลายมาให้แบบยังไง ก็แบบอย่างที่บอกนะเป็นแบบเป็นพลาสติกนะ ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะ นี่ก็พลาสติกนะครับ ปุ่ม Push Start อยู่บริเวณนี้นะครับ อ่า ก็มีเขียน Build Your Dream นะครับ อืม แอร์นะครับ ตัวนี้ก็มีเอตรงฝั่งขวานี่เป็น wireless charge นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์ปกตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบวัสดุแบบหุ้มหนังนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เกียร์ก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ อ่า แล้วก็กด unlock ตรงนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเราจะเข้าเกียร์เข้าเหยียบเบรก กด unlock นี่ครับ อ่า นี่ เป็น D นะครับ แล้วก็เลื่อนสุดเป็น R นะครับ แล้วกด P ก็เป็นจุดนั่นเองนะครับ park นะครับ มีแอร์ก็คุมตรงนี้ได้นะ แล้วแล้วก็มีไฟฟ้าหน้านะครับ อันนี้โหมดนะครับ ก็จะเป็นโหมดการขับขี่นะครับ Sport Normal Eco นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นการ regen นะครับ ก็มีแบบ ก็คือมันมีสองโหมดนั่นแหละนะครับ อันนี้ Auto Hold นะครับ แล้วก็มี Blind Spot อันนี้ Auto Hold ครับ แล้วก็มีเครื่องเสียงกดปิดได้นะครับ นี่ช่องวางแก้วน้ำมีให้นะครับ มีสองตำแหน่งนะครับ อืม ใส่แก้วเซเว่นได้ปกติเลยนะครับ ช่องวางโทรศัพท์ตรงนี้ก็มีนะครับ อ่า ไฟฉุกเฉินอยู่บนนี้ ตอนกดก็จะงงนิดนึงนะครับ มาตรวัดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวจอ ห้า นิ้วนะครับ ตัวหน้าจอนี้ก็สามารถดูพวกเอข้อมูลต่างๆได้นะ ลมยางอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แสดงอะไรไม่เยอะนะส่วนใหญ่จะอยู่ที่จอนี้ทั้งหมดนะครับพวงมาลัยปรับได้กี่ตำแหน่งนี่หนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็ส่วนของหลังคากระจกนะครับก็เปิดมา เปิดที่เปิดสุดนะแต่ว่าเปิดไอ้นี่ไม่ได้นะครับราคามันติดเลยนะครับกดปิดเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของการนั่งเนี่ยก็นั่งก็เท่าที่ลองนั่งนี่ก็โอเคนะผมว่าอาจจะเมื่อยตอนแบบวิ่งแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีด้านหลังไม่มีไม่มีอะไรนะครับมีแค่ปรับทั่วไปนะครับอ่าก็อาจจะปวดหลังนิดนึงก็แวะปั๊ม relax นะครับชาร์จไฟก็ relax กันได้นะครับว่าไปอู้มีแบบนี้ด้วยนะเนี่ย อ่า แต่ว่าเครื่องเสียงอะไรเงี้ยเท่าที่ฟังมานะเครื่องเสียงเนี่ยก็ถือว่าฟังได้นะครับได้มาหกตำแหน่งนะส่วนของลำโพงอ่ะหกตำแหน่งแต่ลูกเล่นมันก็เยอะอยู่นะเนี่ยมีอะไรให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะจอก็ใหญ่ใช้ได้เลย สิบสองจุดห้า อ่าเดี๋ยวเรากดดับเครื่องดีกว่า มัน <laughs> มันไม่มีเครื่องนะ <laughs> มันติดเหมือนแบบติดปากซะมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็มีช่องแบบเก็บของนะครับอันนี้เปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะครับกดตรงนี้ นี่เดี๋ยวมาเปิดกันครับ นี่ นี่คือหน้าตาของห้องเครื่องเขานะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะก็จะดูลึกมากเลยนะครับส่วนของพละกำลังของมอเตอร์เขาเนี่ยผมขอพูดเป็นแรงม้าละกันนะครับแรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสี่แรงม้านะครับกับแรงบิดนะครับจะอยู่ที่สามร้อยสิบนิวตันเมตรนะครับก็ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนของห้องเครื่องนะครับมันก็จะลึกนิดนึงนะอ่าแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าคันนี้นะครับพื้นฐานเนี่ยคือ BYD สอง Max นะครับก็พื้นฐานเดียวกันนะครับแซซีอะไรเงี้ยเหมือนกันนะครับแต่ว่าแค่เป็นแค่เปลี่ยนจากเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับการตกแต่งนี่เหมือนเหมือนกันเลยอ่ะเออ นะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะครับว่าเจ้า BYD เอ็ม หก คันนี้เนี่ย ขับแล้วจะรู้สึกยังไงครับเดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับก็มาลองขับเจ้า BYD เอ็ม หก นะครับ เป็นตัว Extended Range นะครับ Extended นี่ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของ เอ็ม หก นะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เบื้องต้นตอนแรกที่รับรถมาและลองขับนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเป็นรถที่ขับสบายครับแบบสบายมากครับ แต่ต้องวงเล็บว่าขับธรรมดานะครับ แต่เป็นรถที่ขับสบายมากนะครับ ช่วงล่างนุ่มนะครับ ตอนที่รับรถมาลมก็ลมยางเนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่สิบ นะครับ เกินกว่าที่โรงงานเขากำหนดนะครับ มันยังนุ่มอ่ะ ทีนี้ผมก็เลยไปปรับตามโรงงานปุ๊บนุ่มขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยช่วงล่างอะไรเงี้ยผมว่าเอ้ยโอเคนะ นุ่มใช้ได้ แล้วในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ ก็พละกำลังของเขาเนี่ยที่อยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้ากับแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร แล้วก็ในเรื่องของระยะทางนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ลองแบบวิ่งไกลมากนะ แต่ว่าที่โรงงานเคลมอ่ะมันก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยเนี่ยแหละ อ่า ที่เขาเคลมนะ แต่ส่วนของแบตแบตนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์ครับก็ถือว่าเยอะกว่าตัว Dynamic อ่ะน่าจะอยู่ที่ แปดสิบห้า นะ ถ้าเป็นรถที่แบบ ไว้ส่งลูกไปโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยครับอุ้ยตัวนี้โอเคนะ ช่วงล่างก็ใช้ได้นะ วิ่งอยู่ที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย ก็ถือถือว่านิ่งนะ แต่อาจจะมีโยนิดนึงนะเหมือนแบบวิ่งนิ่งๆแล้วตรงๆแต่ก็มีแบบโยนิดนึงนะครับ ตามสไตล์ของรถเขานะครับพละกำลังก็ถือว่าพอตัวเลยนะ อืมอาจจะไม่ได้เร็วแบบจุดแบบแบบแบบหลังติดเบาะอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ถือว่า ดึงอยู่นะครับ คือแบบใช้คำว่าคันนี้ถือว่าพอและจบๆเลยถ้าใครที่แบบต้องการรถ เอ็ม พี วี ไซส์ประมาณนี้ขนครอบครัวได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับอ่าแล้วเรื่องของการควบคุมพวงมาลัยเนี่ยก็สบายนะพวงมาลัยนี่สบายเลยนะครับไวไปหน่อยนะอะไรเงี้ยถ้าคนไม่ชอบก็สามารถปรับโหมดได้เหมือนจะมีโหมดสปอร์ตให้ปรับอยู่นะ อ่า อันนี้ที่ผมลืมพูดไปนะในเรื่องของ Ambient Light นะครับก็มีมาให้นะในเรื่องของการไฟใช้ไฟเลี้ยวเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่าผมยังไม่เคยขับ BYD แบบจริงจังอันนี้ไอ้คันนี้ที่ผมขับเนี่ยเป็นการขับ BYD ครั้งแรกเลยนะครับแต่ว่าส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะใช้เหมือนรถทั่วไปเลยครับก็รถญี่ปุ่นนะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายเอ้ยจะอยู่ด้านขวานะกับรถนะ เนี่ยเฮ้ยมันก็น้ำหนักกำลังดีนะเบาใช้ได้เลยนะครับ ว่าผู้หญิงขับน่าจะชอบนะพวงอะไรอ่ะ แต่ว่าเราสามารถปรับได้ที่หน้าจอนะซึ่งมันต้องตั้งค่าอีกทีอ่ะแต่ว่า เราเราก็สามารถดูที่ไอ้นี่ได้ครับการตั้งค่าเนี่ยโหมดช่วยบังคับเลี้ยวครับอันนี้เป็นสบายอยู่ก็สามารถเป็นปรับเป็นสปอร์ตได้หรือเบรกนะครับเบรกก็เป็นเบรกไฟฟ้านะครับก็สามารถปรับให้เป็นสบายหรือสปอร์ตได้เช่นกันนะครับผมลองเป็นสปอร์ตหมดเลยนะ เนี่ยพอนี่ปุ๊บพวงมาลัยที่สังเกตได้เลยนะคือมันจะหนักขึ้นนะครับแต่เบรกผมยังไม่กล้าแบบเหยียบเบรกอะไรขนาดนั้นนะก่อนอันนี้ใช้สบายก็ถือว่า อาจจะมีแบบติดตอนติดไอเหมือนแบบเหยียบไปแล้วมันอาจจะจิ๊กนิดนึงนะครับสบายเหมือนเวลาเราเหมือนเราเหยียบเบรกเนี่ยมันจะไอมันจะยังไม่ค่อยแบบ ถึงตัวเบรกแบบยังไม่ยังไม่เบรกเลยทีเดียวนะแต่ว่าสปอร์ตคือเราแตะลงปุ๊บเบรกพวงมาลัยสปอร์ตก็แบบก็หนักขึ้นนะในเรื่องของการโหมดขับขี่นะครับจะอยู่ด้านขวาของฝั่งเกียร์นะครับ เรากดลงหรือเปล่าอ่ากดลงปุ๊บก็เป็นสปอร์ตสปอร์ตก็ในการเร่งอะไรก็ มันไม่ได้ดึงอะไรขนาดนั้นนะแต่มันก็ มันก็มาเรื่อยๆนะถือว่าใช้ได้เลยนะ ในเรื่องของโหมดสปอร์ตนะครับถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าเราต้องการแบบเปลี่ยนโหมดอะไรอย่างนี้ก็ดันขึ้นก็เป็น normal นะครับดันลงอีกจากโหมดสปอร์ตก็เป็นโหมด snow นะครับ เลื่อนอีกก็เป็น eco นะครับ normal ครับ normal ก็จบแล้วนะครับ ถือว่างั้น normal ถือว่า จบนะครับแต่ว่าในเรื่องของการ regen brake นะครับก็ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันในที่นี้คือมันไม่ค่อยแบบเหมือนรีไอ้นี่เหมือนแบบมันไม่ค่อยแบบหน่วงให้อ่ะอ่ะงี้ดีกว่า นะครับแต่มันมีมันก็ยังมีหน่วงนะ สุดท้ายเราก็ต้องใช้เบรกช่วยอยู่ดีครับถ้าเราต้องการแบบให้มัน ให้มันเบาลงกว่านี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า พอเหมือนความเร็วมันประมาณเกินร้อยยี่เนี่ยอาจจะ อาจจะเหมือนประมาณสักหนึ่งร้อยยี่หรือร้อยสามเกินขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะแต่ว่าประมาณร้อย สามอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยนิ่งนะแต่ว่าด้วยเรื่องของถนนนี่แหละใช้แบบความเร็วธรรมดาเลยมันก็จบแล้วนะก็ ช่วงล่างเอยอะไรเอยถือว่าตอบโจทย์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้ระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขาดีกว่า นะครับก็เรากดที่รูปพวงมาลัยแล้วก็รูปเลนนะครับกดไป ก็เป็นการตั้ง Adaptive Cruise Control เราก็ตั้งความ เหมาะสมได้เลยว่าเราต้องการที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ปรับระยะห่างได้ระยะ ว่าเอาใกล้หรือไกลแค่ไหนปรับได้เป็น ปรับได้อิสระอยู่นะก็มีแบบช่วงสั้นกับช่วงยาวนะแต่ว่าที่ผมลองอ่ะไอ้เรื่องของการจับเลนหรืออะไรเงี้ยของเขายัง ผมมองว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าวิ่งในวิ่งแบบสีแบบช่องจราจรชัดเจนอย่างมอเตอร์เวย์หรืออะไรเงี้ยครับผมว่าคันนี้จับได้ดีอยู่นะอ่าแต่ว่าต้องแบบชัดไงแต่ว่าพอเป็นแบบธรรมดาปุ๊บมันไม่ค่อยจับเท่าไหร่นะ อันนี้เราต้องระวังนิดนึงนะยกเลิกเราก็เหยียบเบรกก็เราก็ขับ อันนี้ได้เลยนะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงของรถคันนี้นะครับ คือในเรื่องของการแบบเรา เหมือนแบบมุดหรืออะไรเงี้ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าด้วยขนาดตัวรถเอยและความที่แบบ ด้วยขนาดตัวรถนะครับมันแล้วก็ ที่ผมลองมามันความยาวใช่ไหมอ่าแล้วลองมุดลองอะไรมันก็จะแบบโยไปนิดนึงอ่ะแบบเหมือนรถมันโยนอ่ะก็คือคันนี้คือไม่เหมาะกับการมุดนั่นเองนะครับแต่ผมว่าคนที่ใช้รถแบบนี้ส่วนใหญ่ก็คงไม่มุดกันหรอกก็คงขับธรรมดากันหมดนั่นแหละนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับเจ้า BYD เอ็ม หก เนี่ยก็สามารถไปลองขับได้ที่โชว์รูมของ BYD ได้เลยนะครับก็ลองดูได้ครับเพราะว่าจะมีทั้งตัว Dynamic นะครับแล้วก็ตัว Extended นะครับแต่คิดว่าตัวลองขับน่าจะเป็น Extended แหละแต่ส่วนของเบาะที่นั่งเนี่ยก็สามารถเลือกได้น่าจะเอาเป็นเจ็ดที่นั่งหรือหกที่นั่งครับราคาก็เท่ากันนะที่เห็นมาครับราคาเท่ากันเลยเจ็ดที่นั่งก็จะได้แบบนั่งเป็นครอบครัวอะไรหกที่นั่งก็ จะแนวเหมือนผู้บริหารซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าเรื่องของช่วงล่างหรือออปชั่นต่างๆไม่ต่างกันเลยนะครับส่วนของราคาเนี่ยตัว Dynamic เนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนของตัวนี้ Extended เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็ห่างกันแสนหนึ่งนะครับก็จะต่างในเรื่องของระยะแบตเตอรี่ระยะทางนะครับพละกำลังนะครับหรือออปชั่นบางอย่างความปลอดภัยบางอย่างก็ตัดออกนะในเรื่องของ blind spot อะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันก็ครบแล้วล่ะก็ใครสนใจไปลองได้เลยครับที่โชว์รูมของ BYD นะครับสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทาง Rever Automotive นะครับสำหรับรถยนต์ทดสอบคันนี้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Team Go Home ด้วยนะครับอยากดูรถรุ่นอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับทีมก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ